ตอนที่ 33 ถ้าเพื่อนๆชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ฮัลโหล ว่าไงนะ พวกคุณโอนโครงการทั้งหมดไปให้บริษัทอื่นแล้วเหรอ ตอนทำข้อตกลงก่อนหน้านี้บอกว่าจะชดเชยให้พวกชาวบ้านไม่ใช่หรือไง โธ่เอ้ย นักธุรกิจอย่างพวกคุณมันเชื่อถือไม่ได้ซะเลย ธุรกิจอสังหารายใหม่นั่นมันชื่ออะไร กลุ่มธุรกิจห่าวฉง ห่าวฉง ห่าวฉงเหรอ ใครเรียกฉันเหรอ ปัก หน้าเข้มมาเลย หืม ฉันไม่สนหรอกนะว่าแกใช้วิธีไหน รอให้ฉันสร้างบ้านเสร็จก่อนเถอะ แกจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับพวกชาวบ้านอย่างสาสม เป็นไป หัวหน้าอย่าทำอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้เขาเป็นนายจ้างเรา แล้วมันยังไงล่ะ เราทำสัญญาการรื้อถอนเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ยากไร้หลายล้านคนที่อยู่และอดอยากอยู่ตามท้องถนนนะ ฉันใช้เวลากว่าครึ่งปีในการเจรจากับพวกอาคิจิกว่าพวกมันจะยอมตกลง ตอนนี้แกได้เข้ามาควบคุมดูแลโครงการทั้งหมดของพวกนั้นแล้ว บ้านก็พังไปหมดแล้ว แบบนี้ต้องเจรจาใหม่อีกไหมฮะ ฉันจะไม่พร่ำเรื่องอะไรไร้สาระกับแกอีกแล้ว เงื่อนไขของฉันก็คือ จัดหาอาหารให้กับครอบครัวที่พังยับเยินเหล่านี้เป็นเวลาหนึ่งปี หรือก็คือการแจกบะหมี่หรือหมั่นโถให้พวกเขา สามร้อยหกสิบห้า หัวต่อครัวเรือน สิ่งนี้ที่เครืออาคิจิสัญญาไว้กับนายคือหมั่นโถวกับบะหมี่เหรอ นี่นายก็ไม่ได้โง่นะ ถ้าแกทำไม่ได้ วันนี้ฉันจะเผาแกให้วอด ปลุกความแข็งแกร่ง ไฟโหมกระหน่ำ ชู่ สู้สู้ สู้ เป็นนกฟีนิกซ์ขึ้นมาเลย เป็นไง เจอไฟของจริงเข้าไป นี่มันไฟระดับไหนกันล่ะเนี่ย น่ากลัว น่ากลัว ราวกับถูกปีศาจร้ายจ้องมอง ไม่สิ นี่มันจอมมาร ฉันนึกออกแล้วล่ะ ตอนนั้นฉันได้รับหน้าที่เป็นคนรื้อถอน จากนั้นก็มีรุ่นสองรุ่นสามสืบต่อมา การพุ่งพรวดขึ้นพวกนี้ ยิ่งทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยและคนจนบนแผ่นดินใหญ่ และขยายวงกว้างไม่มีสิ้นสุด น่าเสียดาย แต่ประธานเฮ่อ คุณเองคงจะจัดการอะไรมาเยอะเลยสิ มีใครเกิดมาแล้วรวยเลยบ้างล่ะ หรือมีใครที่มีชะตาน่าสงสารอีกแล้วบ้างล่ะ ทุกคนไม่มีมือมีเท้ากันหรือไง ความยากจนที่ไม่ได้ทำงานหนักคือการทำร้ายตัวเอง เงินของใครบ้างล่ะที่ได้มาแบบไม่ต้องทำอะไรเลย เงื่อนไขหมั่นโถวกับบะหมี่สำหรับแต่ละครัวเรือน ฉันจะยอมรับไว้ แต่ก็แค่ชั่วคราวนะ แล้วทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องชีวิตในอนาคตหรอก ทุกครัวเรือนที่ย้ายถิ่นฐานจะมีเงินดาวน์เป็นศูนย์และเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยตลอดชีพ ส่วนอะไรคือเงินดาวน์ อะไรคือเงินกู้ เสี่ยวซุ่ยซือช่วยอธิบายให้ทุกคนฟัง ค่ะนายท่าน ระหว่างรื้อถอนก็ยังมีการแก้ปัญหาว่างงานด้วยเช่นกัน สมาคมสีน้ำเงินกำลังเปิดรับพนักงานส่งของอยู่ เงินเดือนไม่ต้องไม่ต่ำอยู่แล้ว สมาคมสีเขียวก็กำลังต้องการกลุ่มมันสมองเพื่อขยายตลาด ใครมีสมองหน่อยก็ไปหาลุงเขียวได้เลย ส่วนใครที่มีพรสวรรค์ด้านการแสดง หน้าตาก็ไปหาอาเจ๊สีเหลืองคนนี้ การแสดงของเธอกำลังต้องการผู้ที่มีดีทั้งหน้าตาและความสามารถอยู่ ส่วนคนที่แรงดีหน่อยก็มาช่วยที่ไซต์งานนี่ เพื่อที่ทุกคนจะได้ชีวิตใหม่ในบ้านหลังใหม่ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นไงล่ะ ทองแดงหรือเหล็กอะไรที่ขายได้ก็เอาไปขายซะ เมื่อมีแรงกดดันก็จะยิ่งมีแรงใจ ถ้าทุกคนขยันทำงานอย่างหนัก ก็จะเป็นทาสในเรือนที่รุ่งโรจน์ได้ การจัดการแบบนี้น่ะ ประธานเฮ่อพอใจไหมครับ อ่ะพอพอใจ งั้นก็รื้อถอนต่อโลด แดนรกร้าง อะไรวะน่ะอ๋อโน้ตบุ๊กวิดีโอคอลคืบหน้ายังไงบ้าง รายงานมาสิเซียนเทียนเซียนตายแล้ว เหลือแต่ขา พลังของเทียนเซียนจัดอยู่ในสิบอันดับต้นๆของทางใต้เลยนะ ถ้าเป็นแบบนั้น ถอย ถอยออกมาให้หมด ครับ เป็นยังไงบ้างครับท่าน ผู้เฒ่าเทียนเซียนตายแล้วล่ะ เทียนเซียน อ๋อ คุณตาคนนั้น ตายก็ดีแล้วนี่ครับ จะว่าไปแล้วทีมสามนั่นก็เปลี่ยนหัวหน้าบ่อยอยู่แล้วนี่ กลุ่มสมบัติที่มีชีวิตนั่นน่ะ รอให้ผมแก่ตัวลงก็คงจะเข้าร่วมแหละนะ <coughs> จะได้อยู่ถึงแก่ไหมเนี่ย ใช้ชีวิตให้ถึงอายุเท่านั้นเถอะ เดี๋ยวก็ได้เข้า พอออกมาจากรูหนอนประหลาดนั่นแล้ว รู้สึกหงุดหงิดแปลกๆ องค์ชายอ้วกเป็นเลือดอีกแล้วนะคะ หมอนั่น มีสายเข้า มีสายเข้า มีสายเข้าอีกแล้วครับ ลุงครับ เจอตัวห่าวฉงหัวหน้าทีมเจ็ดคนนั้นแล้วครับ เขายังไม่ตาย มีโทรศัพท์ไอโฟนด้วย ผมแจ้งไปยังสมาคมสีดำกับหน่วยงานจัดการเหตุด่วนเรียบร้อยแล้ว หลักฐานก็พร้อมแล้วด้วย ดี คราวนี้เราต้องโค่นล้มสมาคมสีขาวให้ได้ ท่านประธาน องค์ชายสวีกระอักเลือดกว่าเดิม ถ้าสมาคมสีขาวล่มสลาย สมาคมนักรบก็จะอยู่ในกำมือสมาคมสีแดงของเรา พอรวมกับความร่วมมือจากสมาคมอื่น ๆ เราจะได้เป็นหนึ่งของทางใต้อย่างแท้จริง รถม้า รถม้าสี่ล้อ พ่อคะ มีข่าวของห่าวฉงมาด้วยค่ะ มีคนเห็นผู้ชายคนหนึ่งท่าทางน่าอนาถ บนหัวของเขามีเด็กผู้หญิงนั่งอยู่ด้วย อยู่ที่เขตก่อสร้างของสมาคมสีน้ำตาลค่ะ แป๊ก น่าอนาถ นั่นต้องเป็นเขาไม่ผิดแน่ หนูจะออกไปรับเขากลับมานะคะ ช้าก่อน แม้เขาจะยังไม่ตาย แต่เขาก็ไม่ได้รีบกลับมาที่สมาคมโดยทันที จะต้องมีอะไรอีกแน่ ๆ แต่ถ้าเราได้เบาะแสของห่าวฉง แล้วแบบนี้สมาคมสีแดงก็คงได้รับเหมือนกัน ถ้าโดนพวกนั้นจับตัวไปขึ้นมา วางใจเถอะ เชื่อใจพ่อหนุ่มนั่นหน่อย ขนาดมิติที่ไม่รู้จักกับหอยทากยักษ์ยังฆ่าเขาไม่ได้เลย ท่านประธานป๋าย หัวหน้าทีมเจ็ดของคุณยังไม่ตาย ซ่อนตัวจังเลยแบบนี้ สมาคมสีขาวช่างกล้ายิ่งนัก อาจารย์เฉา รบกวนด้วยนะ ท่านประธานป๋าย ถ้าสมาคมใหญ่ได้ทำการฟ้องร้องสมาคมของท่าน เรื่องการละทิ้งหน้าที่และการทำลายกำแพง มีหลักฐานครบถ้วน ฮึ อื้อหือ มีปืนด้วย รบกวนมากับเราด้วย โชว์หน้าเข้มไปที ทางด้านห่าวฉง ตู้มต้าม ตู้มต้าม แป๊ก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  ตรึตรึตรึ ท่านครับ ทำได้จริง ๆ ด้วย ความมีชีวิตชีวาห่อหุ้มศูนย์กลางของร่างกายที่ค่อนข้างเล็ก และสามารถรับรู้การเคลื่อนไหวของพลังโล่ได้ด้วยการจับครู่ตามแบบฝึกหัดในหนังสือเลยครับ โอ้โห ท่า มหัศจรรย์สุด ๆ ใช้พลังตันเฉียงขึ้น ๆ ลง ๆ หน้าหลังสบาย ดูสิ ของนายหมดแล้ว มา ฉันต่อเอง ฉันด้วย ฉันด้วย ฮ่าฮ่า หนังสือภาพนี่ฮาเป็นบ้า เฮ้ ไปขุดถ้ำนั้นต่ออีกรอบมั้ย จะยกหนังสือวิธีฝึกล้ำค่าเล่มนี้ให้เราจริงๆเหรอ นี่น่ะ เพื่อนของปู่ของปู่ ที่เป็นบรรพบุรุษของฉันได้ผ่านการวิจัยมาหลายร้อยปี ถึงได้ออกมาเป็นหนังสือวิธีการปลดปล่อยพลังอย่างง่ายว่าไงล่ะ ฉันให้ไม่ต้องเกรงใจ ถึงมันจะเทียบกับวิธีปล่อยพลังโดยธรรมชาติของถ่านเขอไม่ได้ก็เถอะ แต่การควบคุมขนาดเล็กแบบนี้น่ะก็ใช้ได้เช่นกัน ที่สำคัญก็คือเราจะต้องเร่งความคืบหน้าในการรื้อถอนบ้านเรือนของเรา โพงเพงโพงเพง ขอบ พวกเราแตกต่างกัน ใครพูดล่ะ ถามว่าเหตุใดจึงพัดพาใบสีแดงร่วงหล่นเต็มพื้น อาคิ พอแตะตัวคุณและแตะการ์ดคิซากะเป็นยูนะ ยอดมากเลย วันพีซ อะไรวะเนี่ย นี่แปลอะไรมา แต่ว่า มาสิ มาวาดลวดลายมังกรด้วยกันกับฉัน วาดสายรุ้ง อ๋อ น่าจะเป็นโทรศัพท์มา เฮ้ย ตูดตูดตูด โทรศัพท์ ข่าวสาร ที่หมู่บ้านเดอมาซิกโทรมาเหรอ ฮัลโหล ยังไม่เริ่มเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่า สิ่งนี้มันใช้ยังไงเนี่ย ตกน้ำแล้ว เอาขึ้นมาเร็ว พรวด เลือดกำเดาพุ่งกระฉูด หรือต้องใช้ในน้ำนะ ว่าไงนะ หัวหน้าดูอะไรอยู่นะ โไปก่อนรอแป๊บ ขอดูด้วยคนสิ พวกคุณคงได้รับข่าวกันหมดแล้วสินะ การจับกุมอาชญากรระดับหนึ่งที่ทางการต้องการตัว ห่าวฉง